ผมอยากจะอธิบายบางอย่างให้กับชาวพุทธนะครับนี่ตั้งใจว่าเป็นชาวพุทธจริงๆเลย และผมยังเชื่ออยู่ว่ายังไงมันก็มีประโยชน์นะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้มันฟังยากแล้วก็จะยากแต่ผมจะพูดให้ง่ายที่สุดนะครับเพื่อ เอาก็จริงผมไม่สบายใจจริงๆที่ผมรู้สึกว่าคนฟังผมไม่เข้าใจทั้งที่ผมไม่ได้พูดอะไรให้มันยากนะครับ อันแรกเลยคือมันเป็นประเด็นที่เข้าใจว่าผมด่าพระพุทธเจ้าว่าเป็นเกย์ใช่ไหมครับ คือเวลาเราฟังอะไรนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยเราต้องมีสติสัมปชัญญะนะครับ ผมไม่ได้พูดเลยในนั้นว่าพระเจ้าเป็นเกย์นะครับท่านลองดูนะครับคือแค่ชื่อหัวข้อเรื่องที่ตั้งไว้คนสามารถเอาไปโจมตีแบบนั้นได้แต่ถ้าท่านเข้าไปฟังสักนาทีหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าท่านจะเข้าใจว่าประเด็นที่ผมพูดคืออะไรเอาก็จริงชื่อที่มันตั้งไว้เขียนว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์แล้วก็เครื่องหมายคำถาม question mark คำถามสิ่งที่มันเป็นอยู่นั้นก็คือถามว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์หรือเปล่าใช่ไหมครับนี่คือชื่อ ผมไม่ได้พูดว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์นะครับ แล้วข้อสรุปแต่ผมจะสรุปเรื่องนี้ให้ฟังว่า ผมไม่ได้บอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์ใช่ไหมเหตุผลเพราะว่าเราไม่ทราบใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมเสนอในนั้นคือ คนที่จะหาว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์คุณก็ไม่มีหลักฐานจะพูดเพราะเหตุผลว่าเราไม่เคยเจอพระพุทธเจ้าคนที่เชื่อพระพุทธเจ้าเป็นแมนคุณก็ไม่เคยเจอพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นการมาเถียงเรื่องพวกนี้มันจึงใช้ไม่ได้นะสิ่งที่ผมเสนอคือเราไม่ทราบเลยว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์เพราะฉะนั้นการเถียงมันจึงนอนเซนส์นะ ไอ้สิ่งที่ผมเสนอก็คือว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นหรือท่านจะไม่เป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับเราครับ แต่สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากกว่านั้นก็คือตัวคำสอนว่าถ้าเกิดว่าท่านพูดแล้วมันใช้ได้แล้วเช่นอริยสัจ4มรรคมีองค์8แล้วถ้าเอามาทำแล้วมันใช้ได้แล้วมันพัฒนาชีวิตเราดีขึ้นแค่นี้มันจบแล้วโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งสืบว่าท่านเป็นเกย์หรือท่านไม่เป็นเกย์นี่คือข้อเสนอผม คำถามคือผมพูดว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์ตรงไหนใช่ไหมครับ ผมอยากให้เรามีสติจริงๆนะครับนี่มันมีผลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีผลกับชีวิตผมไงชีวิตที่เรารู้สึกว่าถ้าใครคิดต่างจากเราแล้วเราฆ่าได้อะไรเงี้ยผมไม่เชื่อว่าชาวพุทธจะมาถึงขั้นนี้นะครับอันอีกอันหนึ่ง มันผมเขียนตั้งชื่อว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระปลอม แล้วเราก็บอกว่านี่ผมกล่าวหาพระพุทธเจ้าเป็นพระปลอม ท่านฟังให้ได้สักในนั้นมันจะมีคลิปนะครับจะมีฟังให้ได้สัก3 นาทีในคลิปนี้ ผมเสนอว่า พระพุทธเจ้าท่านถูกกล่าวหาว่าท่านเป็นพระปลอม เหตุผลก็เพราะว่าท่านเป็นคนที่คิดต่างจากศาสนาอื่นครับตอนแรกที่ท่านสามารถตั้งศาสนาพุทธขึ้นมาได้คราวนี้ศาสนาพราหมณ์และคนอื่นๆที่กลัวท่านนะครับก็กล่าวหาว่าเห็นไหมคุณเป็นนักบวชปลอมคุณไม่รู้พระเวทใช่ไหมคุณไม่รู้ธรรมเนียมของอินเดีย เพราะฉะนั้นคุณผิดใช่ไหมคุณคือคนปลอมแต่สิ่งที่พระเจ้าท่านยกขึ้นมาเถียงก็คือท่านยกความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะยกมาเถียงว่า ความปลอมมันไม่ใช่การที่เราไม่เชื่อธรรมเนียมหรอกมันไม่ใช่การที่เกิดศาสนาใหม่หรอกแต่ความปลอมมันคือการลดความเป็นมนุษย์ของคนอื่นๆลงนะนี่ข้อสรุปของท่านแล้วผมพูดแบบนี้ผมนำไปสู่สิ่งที่บอกว่า ในสังคมไทยเองเราจะชอบมองคนอื่นว่าปลอม แล้วเราตัดสินแค่นี้เองตรงที่เขาเชื่อต่างจากเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบที่พระเจ้าเป็นนะครับคือท่านจะไม่เชื่อในคลิปนั้นก็ได้แต่ว่าในความเป็นจริงพระเจ้าท่านก็ทำแบบนั้นใช่ไหมท่านเถียงคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ในหลายๆเรื่องครับเหตุผลแล้วก็คนพวกนั้นก็เชื่อว่าท่านปลอมแต่ท่านก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าศาสนาที่มันดีกว่ามันต้องเป็นศาสนาที่เคารพความเป็นมนุษย์ของคนอื่นใช่ไหมมันเป็นศาสนาที่มันยืนอยู่บนความเป็นเหตุเป็นผลแล้วเราพร้อมจะมาคุยกันด้วยความเมตตา นี่คือข้อเสนอในคลิปนั้นของผมแล้วเราก็จับแค่นี้ครับเราจับว่าพระพุทธเจ้าเป็นเกย์พระพุทธเจ้าเป็นพระปลอมเพราะฉะนั้นไปจัดการมัน <laughs> ผมขอโทษจริงนะครับผมรู้สึกว่าเราไปไกลเกิน ไปไกลการไปไกลเกินนี้ไม่ได้หมายความว่าเราใช้สติปัญญาใช้เหตุผลมากก็เราไปเกินจนข้ามยุคอะไรเงี้ยนะครับ แต่เรากลับเข้าไปสู่ความ ยุคมืดและพร้อมจะใช้กำลังประหัตประหารคนอื่นเพียงเพราะเชื่อว่าคนอื่นเป็นอิสลามเป็นมุสลิมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ มีคนถามนะครับว่าทำไมผมลงไปภาคใต้นะครับแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้เราใส่ความเรื่องพวกนี้กันง่ายๆนะครับคือการที่เราจะไปไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากใช่ไหมผมลงไปภาคใต้นะครับเราไปประชุม ผมร่วมไปช่วยสังเกตการณ์นะครับได้รับการนิมนต์ จากสถาบันสันติศึกษาของมหิดลนะครับเพื่อลงไปเยี่ยมคนพุทธที่นั่นนะครับถามว่าทำไมเขาต้องเชิญผมนะครับอันนี้เป้าหมายหลักจริงผมไม่ทราบแต่ให้ผมเดาเอาก็คือส่วนหนึ่งคือผมมีภาพลักษณ์ที่ตรงข้ามกับมหาอภิชาติ หมายถึงว่ามหาอภิชาติท่านสร้างความเกลียดชังให้เราเกลียดมุสลิมใช่ไหมแต่ผมพยายามพูดเพื่อให้เราเห็นว่าเราควรแยกว่ามุสลิมทุกคนไม่ใช่โจรใต้และอย่าพูดนะครับว่าโจรใต้ทุกคนเป็นมุสลิม คนที่เป็นคนไม่ดีเขาไม่ได้นับถือศาสนานะครับคือถ้าพูดแบบนี้มันจะไม่แฟร์เหตุผลก็เพราะว่า เราถ้างั้นเรากลับไปมองได้ไหมครับว่าคนที่อยู่ในคุกบางขวางของไทยส่วนใหญ่เป็นคนพุทธอย่างเงี้ยใช่ไหมเราพูดแบบนี้ไม่ได้หรอกครับมันเท่ากับเราด่าศาสนาพุทธโดยที่เราไปเอาคนจำนวนพวกนั้นมาเป็นตัวตัดสินคือคนที่เขาทำดีและทำไม่ดีมันไม่ได้อิงอยู่กับความเป็นศาสนาแล้วเราต้องแยกครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรจะเกลียดคนเพียงเพราะเขานับถือศาสนานั้นและร่วมกับคนที่เขาทำความผิดไงใช่ไหมคราวนี้พอผมเชื่อแบบนี้ผมจึงไม่ได้รังเกียจใครนะครับแล้วเราลงไปเราพร้อมจะไปคุยกับคนในท้องที่แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ควรจะเหมารวมคนนะนี่คือเป้าหมายหลักของผมที่ผมทำนะครับ ผมจะเล่าบางอย่างว่าเวลาผมอยู่เช่นผมอยู่ในภาคใต้จังหวัดอื่นๆนะครับ ผมไปบิณฑบาตเนี่ยผมเคยถูกแม้แต่มุสลิมปั่นจักรยานแล้วก็ ยกเท้าขึ้นชี้หน้าผมนะครับ คือคำถามนี้เขาไม่ได้ทำเฉพาะผมนะผมก็เชื่อว่าเขาทำในฐานะที่ผมเป็นพระแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปเจอคนอื่นพระรูปอื่นเขาก็อาจจะทำแต่ความโชคดีหน่อยที่เขาทำกับผมก็คือผมไม่ได้ว่าอะไรและผมก็ไม่ได้ทำอะไรตอบแทนผมเชื่อว่าถ้าไปเจอพระวัยรุ่นหนุ่มๆบางรูปท่านอาจจะเอาบาตรฟาดหัวได้ใช่ไหม คนแบบนี้มีอยู่จริง เราไม่ได้บอกว่าไม่มีใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราต้องต่อสู้กับคนพวกนี้มันไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกำลังครับผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะต้องไปจัดการคนเหล่านี้ผมเชื่อจริงว่าคนที่เป็นมุสลิมแล้วเป็นแบบนี้มีอยู่แต่มันน้อยไงมันพอๆกับคนที่เป็นคนพุทธแล้วเป็นแบบนี้มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอย่ายกความผิดให้กับศาสนาครับนี่เป็นเรื่องที่ผมอยากขอร้องจริง แล้วการลงไปใน3จังหวัดนะครับผมบอกว่า เป้าหมายเราคือเพื่อไปทำความเข้าใจเรื่องแบบนี้ครับการที่เราลงไปอยู่กับพื้นที่มันทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของมากกว่าเดิม คนมุสลิมในพื้นที่เองเขาก็ตายเยอะมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่ามันคือการต่อสู้กันระหว่างคนพุทธกับคนมุสลิมใน3จังหวัดมันไม่ได้หรอกครับคือถ้าเกิดว่ามันต่อสู้แบบนั้นนะมันจะต้องไม่มีมุสลิมตายเลยใช่ไหมคราวนั้นสิ่งที่เราควรจะให้ความเห็นอกเห็นใจมันไม่ใช่เฉพาะให้ผมอย่างเดียวนะครับแต่มันจะต้องให้กับคนมุสลิมในพื้นที่ด้วยคือเขาก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งพอๆกับคนพุทธเป็นนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่การมาแบ่งแยกแบบนี้ครับแบ่งแยกว่าอ๋อถ้าคุณเป็นมุสลิมคุณต้องเป็นคนไม่ดีครับ เรื่องการโกหกและใส่ร้ายคนอื่นมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับผมยกตัวอย่างอีกอัน เช่นพอผมออกมาพูดเรื่องพวกนี้นะครับแล้วกลายเป็นว่า ผมถูกมองว่าผมเป็นมุสลิมอะไรนะก็ถูกใส่ร้ายมากกว่าเดิมแล้วกลายเป็นว่าโยงไปเรื่องของวัดซึ่งเป็นวัดแสงแรงผมจะบอกว่าผมไม่ได้อยู่วัดนี้นะครับผมเคยอยู่วัดนี้ซึ่งนานมาแล้ว แล้วมันเป็นกรณีของพระรูปหนึ่งซึ่งท่านโกงเงินวัดนะครับแล้วมันมีข่าวว่าท่านถูกชาวบ้านมาไล่ตอนนั้นผมอยู่ที่นั่น แต่ผมปกติผมไม่ได้อยู่วัดอยู่แล้วผมจะพูดว่านี่คือความเสียหายอันหนึ่งเวลาเราลงข่าวว่าเราเซ็นเซอร์ชื่อใช่ไหมครับแล้วพระรูปนั้นแกก็ถูกเซ็นเซอร์ชื่อโดยใช้คำว่าภิกษุรูปหนึ่ง แล้วสุดท้ายท่านก็ถูกไล่ออกไปจากวัดจริงๆซึ่งตอนนั้นผมก็ยังอยู่ที่นั่นต่อนะครับแต่ว่าจะมีเจ้าวาดอีกรูปหนึ่งมาดูแลเป็นรักษาการ คราวนี้ พอข่าวมันจบลงแบบนี้แต่ว่าในข่าวมันยังมีอยู่ไงนะครับ พอมีเรื่องขึ้นมาแล้วมีคนโยงว่าผมอยู่วัดแสงแดงก็จะมีคนใส่ร้ายต่อไปอีกว่าคนที่โกงเงินวัดและคนที่ถูกไล่ออกไปจากวัดแสงแดงคือผมใช่ไหม นี่คือข้อเสียใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าเราพูดไปเลยในข่าวว่าเมื่อปี 2558 59 มีพระกอชื่อบอกชื่อไปตรงๆเลย โกงเงินวัดแล้วถูกไล่ออกจากวัด แค่นี้มันก็จบแล้วใช่ไหมแต่การใช้คำว่าภิกษุรูปหนึ่งมันทำให้เราโยนความผิดใส่ใครก็ได้ ทั้งที่ความจริงมันเกิดขึ้นกับอีกคนหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าเราก็เป็นคนซึ่งเคยอยู่ในวัดนั้นแล้วถูกใส่ความแบบนี้นะครับผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับอันนี้แต่ว่าไม่เป็นไร มันมีคำถามนิดเดียวว่า ทำไมผมไม่ฟ้องกลับสำหรับคนที่พยายามจะล่าแม่มดนะครับแล้วใส่ร้ายในทุกๆเรื่องโดยที่เราไม่ได้ฟังเหตุผล ผมตั้งใจจะไม่ฟ้องจริงๆนะครับท่านไม่ต้องกลัวแล้วเหตุที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่พูดเพื่อจะเอาใจใครนะครับ เป้าหมายในการพูดคลิปของผมทุกคลิปผมมีเป้าหมายเพื่อให้คนคิดตั้งคำถามกับสิ่งที่เขาเชื่อนะครับไม่ใช่เพื่อทำลายใครเลย ผมไม่เคยด่าคนนะครับท่านสังเกตเลยครับผมไม่เคยด่าสมเด็จช่วงใช่ไหมครับผมไม่เคยด่าประยุทธ์โตการด่าในที่นี้หมายถึงว่าการมองเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วเรามาด่าเรื่องส่วนตัวก่อนผมไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยครับ ผมสนใจประเด็นที่มันเป็น ระบอบแล้วมันเป็นระบอบจารีตแล้วถ้าเกิดว่าระบอบนี้มันทำให้คนปิดสติปัญญามันทำให้คนรู้สึกว่าเราต้องศรัทธาแล้วเราต้องเชิดชูคนคนนี้แล้วเราทำลายคนอื่นผมจะด่าระบอบแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่กลัวโดยปกติแล้วท่านเอาความผิดอะไรกับผมไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่เคยเจาะจงคนเลยเวลาผมด่านะครับแล้วคราวนี้สิ่งที่ผมพูดมันจึงเป็นเรื่องระบอบมันเป็นระบอบสถาบันมันเป็นระบอบแนวคิดผมโจมตีกับระบอบแนวคิดต่างหากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ได้มีความผิดเรื่องพวกนี้นะครับคราวนี้ ผมทำไมจึงไม่ฟ้องกลับนะครับทั้งที่คนที่ด่าผมมีชื่อชัดเจนนะครับแล้วปรามาสผมใส่ความแบบนั้นแบบนี้นี่ก็มีชื่อชัดเจน ผมไม่ได้ต้องการสร้างความเป็นศัตรูอะไรกับคนเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อจริงๆว่าท่านรักศาสนานะครับ ทั้งนี้ผมก็แค่อยากให้ท่านรู้สึกว่าการรักศาสนาของท่านมันไม่ควรทำให้คนอื่นตายนะครับ และผมไม่เห็นด้วยกับวิธีแบบนี้เลยนะครับกับการที่เราต้องคลั่งศาสนามากเราสามารถฆ่าคนอื่นได้ผมพูดมาแบบนี้ตลอดเลยแล้วเหตุที่เราเป็นอยู่แบบนี้เพราะว่าเรามีศาสนาที่มันเป็นระบอบแบบนี้ครับ เพราะนั้นมันจึงควรจะมีคนที่มากระเทาะให้เราออกไปจากระบอบแบบนี้นะทีนี้ ทำไมมันจึงไม่จำเป็นต้องฟ้องนะครับเป้าหมายผมก็คือเพื่อให้ท่านคิดได้ในเรื่องแบบนี้เท่านั้นเองท่านไม่เห็นด้วยท่านมาเถียงผมได้เลยใช่ไหมครับผมบอกแล้วว่า ใน YouTube ผมไม่เคยปิดให้มันไม่เป็นสาธารณะนะครับไม่เคยปิดคอมเมนต์ท่านคอมเมนต์ได้เลยครับผมยินดีแล้วมันมีหลายคอมเมนต์ที่มันโอเคนะครับ หลายๆเรื่องเช่นผมพูดเรื่องการเรียนภาษาบาลีแล้วบางคนบอกว่าผมแปลบาลีผิดในตอนนั้น ผมยินดีมากนะครับพูดตรงว่าเอาจริงเราไม่ได้เก่งในทุกเรื่องใช่ไหมครับแล้วเพราะนั้นการมีคนบางคนซึ่งมาคอมเมนต์ว่า เราผิดในส่วนนี้ส่วนนี้เราแปลผิดแบบนั้นนี่มันเป็นการสร้างปัญญาไงแล้วผมเชื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านยกย่องวิธีคุยแบบนี้ครับมันไม่ใช่วิธีที่เราจะไม่พอใจคนแล้วเราก็ด่าว่าคนนั้นเป็นแบบนี้ไอ้คนนี้เป็นมุสลิมปลอมมาบวชคนนี้เป็นคนชั่วคนนี้กำลังจะลักลอบทำนั้นนั่นเอง <laughs> คือ ผมว่ามันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาใช่ไหมแล้วอย่างการเข้าพรรษาใช่ไหมครับผมจะเข้าพรรษาที่ภาคใต้หรือผมจะไปเข้าพรรษาที่อินโดซึ่งเป็นที่ที่ผมทำวิจัยแล้วผมกำลังจะเรียนต่อที่นั่นนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของผมมากเลยนะครับแต่ท่านก็กลับโยงว่า ตอนนี้ผมกำลังเดินสายอยู่3จังหวัดชายแดน คำว่าเดินสายมันหมายความว่าอะไรครับผมก็บอกไปแล้วว่าเราลงไปกับทีมของมหิดลใช่ไหมครับเพื่อจะไปพบปะชาวบ้านคุยกับคนพุทธคุยกับมุสลิมครับเพื่อเข้าใจกันอ่ะ คราวนี้พอผมจะไปเข้าพรรษาที่อินโดก็เพื่อจะไปเข้าพรรษาที่โน่นผมจะเข้าพรรษาหลังนะครับเพราะพรรษาแรกมันไม่ทันผมต้องไปยามให้จบที่นี่ คราวนี้ พอไปเข้าพรรษาที่อินโดก็ใช้คำว่าตอนนี้อาจจะหลบหนีเพื่อจะไปเข้าพรรษาที่อินโดซึ่งมีมุสลิมจำนวนมากเลยเนี่ย ทำไมเราอย่าสร้างความเกลียดชังมุสลิมเกลียดชังอิสลาม แล้วเราสามารถด่าคนได้แบบนี้เลยเหรอใช่ไหมครับคือผมไปเนี่ยผมไม่ได้หลบหนีผมไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับผมไปเป็นปกติอยู่แล้วแล้วปกติ ในปีที่แล้วใช่ไหมผมก็ไปแบบนี้อยู่ 3-4 ครั้งซึ่งเป็นเรื่องปกติเลยของการไปที่นั่นผมว่ามันแปลกมากสมมติว่าถ้าท่านอยากจะไปลาวแล้วท่านอยากจะไปพม่าแล้วมีคนบางคนบอกว่าท่านกำลังจะหลบหนีไปลาวกำลังจะหลบหนีไปพม่า เราพูดแบบนี้เพื่ออะไรครับเราทำให้คนเกลียดคนอย่างเงี้ย นี่มันไม่ใช่วิธีพุทธแน่ๆเลยใช่ไหมครับแล้ว ผมว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องตั้งสติในการรับสื่อแล้วเราผมสารภาพแล้วว่าผมสมาทานคือผมเปิดโอกาสจริงว่าถ้าท่านไม่เห็นด้วยไงแล้วเราถกกันด้วยเหตุผลใช่ไหมครับผมยินดีอย่างมากเลยที่จะคุยเรื่องพวกนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพูด ในคลิปอันต่อไปอีกอันหนึ่งจะเป็นอันที่2นะครับ